คลิปนี้จะแอบถ่ายเจ๊จะถ่าย ติ๊กต๊อก
เค้ก
อะไร
ตกใจหมดเลยเว้ย โอ้ยมันมายืนอยู่ตรงเนี้ยหนูก็หนูก็คิดว่ามัน <laughs> หันไปแล้วเหมือนมันเหมือนมีคนมองอ่ะ
อ๋อจะถ่าย ติ๊กต๊อก ก็ถ่ายวะ
ไม่เอา
<laughs> ทำไม
ปิด มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองหันไปมัน ตกใจ โอ้ยปวดท้อง
อ๋อเอ็งจะแอบถ่ายเองถ่าย ติ๊กต๊อก เนาะ
ไม่ ไป ปิดม่าน
เนาะ ก็จะดูถ่าย ติ๊กต๊อกหน่อย
บ้านเมืองก็แตกตื่น เอาก็ตกใจนะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบยืนมองเราอยู่
เจ็ดล้านครับ
ร้านแล้ว
อ๋อไหน
เอ้า
ไหนว่าจะถ่าย ติ๊กต๊อก
เฮ้ยดูเกลียวก่อนเก็บของมาหมดยัง
แต่ <laughs> กำลังจะดูว่าวิธีการถ่าย ติ๊กต๊อก ของเจ๊จะเป็นยังไงแต่ดัน
เอ๊ะยังไม่กินข้าว
ล็อกประตูครับ ปิดตา
เขายังไม่กินข้าวเลย
ไหนว่าจะถ่าย ติ๊กต๊อก
ไม่ถ่ายเขายังไม่กินไปเอาโทรศัพท์เครื่องเล็กให้ด้วยโทรศัพท์แม่ก็อยู่นั่นถอย
ถ่ายมะ เพิ่งจะได้นาทีเดียวเอง ถ่าย
ไม่เอา เองรู้ได้ไงว่าเขาจะถ่าย ติ๊กต็อก
ฮะ
เองรู้ได้ไง
ทำไม
เองรู้ได้ไงว่าเขาจะถ่าย ติ๊กต็อก ไป อย่าบอกนะให้เปิดพัดลมไหมอะ
บอก
ป๊าดเค้ก เขาบอกอีกกี่ครั้งกี่หนแล้วเอ๊ะว่าเวลาออกจากห้องให้ปิดพัดลม
บนบนถ่าย ติ๊กต็อก ไม่ได้เริ่มบ่นเริ่มพาน
ไหนก็ใส่อีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่นี่
จะไปหาทำอะไรกินก่อน
<laughs> โอ้ คุณนายเอ้ย ตกใจอย่างแรงทุกคน แต่ว่า ว่า จะแอบถ่ายวิธีการถ่าย ติ๊กต็อก ของเจ๊ซะหน่อย แต่ดันมาตกใจครับเสียงบ้านแตกแฉลกขาด เนาะ โอเคครับ คลิปนี้สั้นบ๊ายบายจุ๊บ